วางให้กินนี่ไม่พากันกินหรอก เอ้ย มารอกินอะไรกันหืมนู่นไปกินกับเพื่อนเขานู่นไป โอ้ยวันนี้อากาศดี ตอนนี้1 องศา เดี๋ยวก็3-4 องศาสายๆมาอุ้ยแดดออกน่าไปเดินอีกแล้ว โอ้ได้ยินเสียงรถแทรกเตอร์ทำงาน อะไรกันลูกอ่ะเดินเล่นเดินเล่น หน้าร้อนจะไม่ได้เดินแล้วนะ จะปลูกผัก จะได้ทำความสะอาด ดีเมื่อวานได้ไข่แฝด ครับ อะไร หนูนี่ไม่เคยกลัวคนเลยนะฮะนู่นนู่นนู่นไข่แฝดมาแล้วไข่แฝด อะไรคะ รู้เรื่อง ตัวใหญ่แล้วไข่แฝดด้วยชอบจังเลย แต่ไม่อยากให้ไข่บ่อยนะ เพราะว่าเดี๋ยวสุขภาพไม่ดี ไข่มันใหญ่ เพราะว่าเพื่อนตายไปแล้ว ตูดเลือดเป็น เอ้ย ตูดไข่ออกมาเป็นเลือดเลย ไปกินไปกินไปกิน อย่ามาเฝ้า จะไปแล้ว หน้าร้อนถึงจะได้กินใบผัก มีความสุข ได้ดูไก่ แต่ว่าตอนนี้หนาวมือสั่นละ เข้าบ้านก่อนนะจ๊ะ เอาไปใส่จานมาแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะแกะดูข้างในเนาะ
Very good. Mm. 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 Can be a little more cook. What is that? Something else?
อุ้ย
Oh, what's that, Madeline?
ครีมชีส
Oh. Ah!
<laughs>
Okay. Very good.
อร่อย ยังไม่เริ่มต้นคลิปเลย <laughs> วันนี้กบมีนี่ค่ะ เป็นกระทะโทริยากินะคะสั่งอเมซอนค่ะ อันนี้สั่งกับอเมซอนเลยนะคะ ใครอยากได้แบบไหน คือกบไปหาดูตามร้านขายเครื่องใช้ไฟฟ้าแล้วค่ะ เขาก็ค้นทั้งร้าน ค้นทั้งหนังสือซัพพลายเออร์เลยนะคะ คือค้นหนังสือที่เขาจะขายว่ามีอะไรบ้าง เขาจะได้ออเดอร์มาให้นะคะ ไม่มีค่ะ ทางร้านก็ไม่มีไอเตาโทริยากินะคะ แถมเขาไม่รู้ชื่อด้วย search ในอินเทอร์เน็ตเอารูปให้เขาดูเจ้าของร้านก็ไม่รู้จักนะคะ เราก็เลยกลับมาบ้านมาหาดูในอินเทอร์เน็ตค่ะ Amazon ค่ะ Amazon มีเยอะด้วย มีหลากหลายราคา แต่เราก็เลยเอาตัวนี้มาค่ะ ตัวนี้มัน ราคาอยู่ที่ 40 กว่ายูโรค่ะ ตัวเนี้ย แล้วก็ส่งมาภายใน 2 วันค่ะ ถึงเร็วมากนะคะ มาถึงเมื่อวานนี้ ก็เลยเปิดดู เอ้า คิดว่ามันจะใหญ่เหมือนบ้านเราทำขนมครกเนาะ มันจะใหญ่ มันไม่ใหญ่อะมันเล็กๆนะคะเนี่ย เล็กเป็น ใส่สำหรับไข่นกกระทาได้ค่ะ เล็กประมาณนั้น ถ้าใครเคยกินโทริยากิก็จะรู้นะคะว่ามันก็ไม่ได้เบ้าใหญ่เท่าไหร่ แต่มันก็พอแทนกันได้ค่ะ เพราะว่ากบอยากทำขนมครก แต่มันไม่มี เตานะคะ ก็เลยจะใช้เตาโทริยากินี่แหละค่ะทำขนมครกค่ะ แล้วก็สูตรเนี่ย ไปหาเอาทางอินเทอร์เน็ตนะคะ ไม่รู้ว่าจะออกมาเป็นยังไงนะคะ มันมีหลายสูตรเหลือเกินค่ะ แล้วก็แป้งก็เป็นแป้งข้าวเจ้า เดี๋ยววันนี้กบจะลองทำสูตรที่เขาใช้แบบดั้งเดิมที่ใช้ข้าวผสมนะคะ ปั่นแล้วก็เอามาทำ กะทิก็จะใช้กะทิกล่องนี่แหละค่ะ เราไม่มีเหมือนคนที่อยู่ประเทศไทย ประเทศไทยน่าจะหา วัตถุดิบยากง่ายหน่อยนะคะ แต่อยู่ที่นี่คือมีอะไรก็ทำไปค่ะ แต่คิดว่าหน้าตาน่าจะออกมาอร่อยนะคะ เพราะว่าเมื่อเช้านี้ก็รีบไปหาซื้อของแล้ว <laughs> ซื้อพวกข้าวโพดแล้วก็ซื้อ ใบหอมแล้วค่ะ จะได้เอามาทำกิน สามีกบยังไม่เคยลองเหมือนกันค่ะ อีกอย่างหนึ่งที่ทำเมนูนี้ก็คือ กบรีบพูดค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะยาวไป เพื่อนคุณสามีคนที่เป็นกลูเตนนะคะ เขาน่าจะกินได้กบก็เลยจะลองทำก่อน ถ้าเกิดว่าวันไหนเขามากินข้าวที่บ้านเรากบจะได้ทำเมนูอาหารหวานตัวนี้ให้เขากินค่ะ แล้วก็เผื่อดัดแปลงเป็นกลิ่นใบเตยด้วย เพราะว่าลูกสาวชอบ <laughs> ต้องเน้นใส่ใจทุกคนค่ะว่าทุกคนกินอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยววันนี้จะลองทำค่ะ เดี๋ยวไปดูว่าจะมี วัตถุดิบอะไรบ้าง แล้วก็หน้าตาจะออกมาเป็นแบบไหนนะคะ แล้วกบจะขึ้นรูปไว้ให้นะคะว่ามันเป็นยังไง ไปค่ะ ไปทำกันดีกว่าเลย พร้อมแล้วค่ะ ทุกอย่างนะคะ เตรียมไว้หมดแล้ว อันนี้กบใช้น้ำมันค่ะ แล้วก็อันนี้คือตัวขนม เราจะได้หยอดง่ายๆ ตัวนี้เป็นหน้าขนมนะคะ แล้วที่เหลือนี่ค่ะ แบ่งไว้ หอมค่ะ หอมกะทิ มาค่ะ ลงมือทำกันเลยนะคะ แดดส่องกำลังพอดีเลยค่ะ กบทาน้ำมันเพียงแค่รอบแรกเท่านั้นนะคะ ต่อไปกบก็ไม่ทาอีกเลยค่ะ แล้วก็เริ่มหยอดขนมจากข้างนอกก่อน ค่อยๆวนเข้าไปข้างใน แล้วก็หยอดหน้าขนมตามลงทันที ถ้าหน้าขนมเป็นใบกุยช่ายใบหอมก็สามารถใส่หน้าขนมได้ทันทีเลย หน้าตาออกมาก็น่าทานเหมือนกันนะคะ เห็นไหม ขนมครกโบราณมินิจริงๆค่ะ ถ้าหน้าขนมเป็นเผือกมัน ฟักทองหรือไม่ก็ข้าวโพดอย่างที่กบทำต้องรอให้ขนมเซตตัวแป๊บหนึ่งก่อนถึงจะโรยหน้าขนมได้ เพราะว่าถ้าเราใส่ลงไปในทันที พวกข้าวโพดนะคะ มันจะจมลงไปแลดูไม่สวยค่ะ กระทะของกบจะแคะง่ายแล้วก็ไม่ติดกระทะนะคะ ถ้าเกิดว่าใครจะเอาสูตรไปใส่กระทะเหล็กเหมือนบ้านเรากบว่าดีมากๆเลยค่ะ สูตรนี้จะกรอบนอกแล้วก็นุ่มใน กระทะแบบกบเนี่ยเด็กๆก็ทำได้นะคะ น่าจะสนุกทีเดียวเลยล่ะค่ะ เมนูนี้สามารถทำเป็นกิจกรรมสำหรับครอบครัวในวันหยุดได้เลยนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ขนมครกโบราณมินิหน้าตาตะมุตะมิ น่ารักดีค่ะ แล้วก็หอมกะทิมากๆ ถ้าใครมีกะทิสดก็คงจะหอมกว่ากะทิกล่องของกบแน่นอนค่ะ สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามารับชมคลิป แล้วก็ติดตามคอมเมนต์ให้กำลังใจกบตลอดมา วันนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนจริงๆค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน บ๊ายบายค่ะ